สวัสดีค่ะ
โอ้หนาคือสดเลย
หน้าสดพอพระไทยขี้หมอ
ถ้าอยู่แต่ว่า
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
ถ้าคิดไม่ได้ว่าเมียหาไม่ท่าหลายพันเมียซื้อเขาแพงพัน
โอ้กะทิท่าข้อมูลเทลาอัน จะว่าสีเบิร์ดวันนี้มูก็ว่าถ้าประหยัด
โอ้ยคือเบิ้งหนามูในหนามูบานครับบอก
อ๋อยอมรับหรอว่าเจ้าของวัน
ก็อ้วนหนาบานซื้อ ยิ้มหนาบานไง
โอ้ นั่นแหละเขาเอิ่นอ้วนเยี่ยมนาบานไม้ถึงว่าอ้วนตีโอ
ส้วัสดีคนดู7คนนะครับผม
ย สวัสดี FC ทั้ง 12 ท่านนะจ๊ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะ พี่น้อง ตอนนี้กำลังเดินทางไป ไปงานบ้านปรเมศนะคะ เพื่อนสาว
เป็นบ้านบิสนี่นะครับผมเกียงศักดิ์
ไปบ้านเพื่อนสาวนะคะ สวัสดี FC ทั้ง 45 51ท่านนะคะ
ช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์นะครับผม
ขึ้นบ้านใหม่โอ้ เฮ็ดบุญเฮียนบ่เหรอ นั่งขึ้นบ้านใหม่ด้วยเนาะ สวัสดี FC ทั้ง5ทั้ง78ท่านนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
เผื่อโจ๊ก
ใครที่กดไลค์กดแชร์แบบว่า
ข้างหลังไง เฮ้ยมีคนตามเรามานะ
ขอให้ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1รอบจะมานี้นะคะ
ไม่ซื้อล่ะ
สวยแท้พี่เย้าขอบคุณค่ะ
ถ้าผมไม่ซื้อล่ะ
คุณไม่ได้ซื้อก็ขอให้คุณเฮงๆปังๆในทุกๆด้านแล้วกันนะคะ ใครที่ทำงานก็ขอให้แบบว่าได้เลื่อนขั้นนะจ๊ะ สวัสดี FC ทั้ง102ท่านจ้า ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยได้ยังกินง่ายพี่น้อง คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะจ๊ะผมอยู่ ดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี FC ทั้ง131ท่านนะจ๊ะกำลังจะเดินทางไป บ้านปรเมศพี่น้องไปขืนบ้านไม้บ้านปรเมศตอนแรกอะว่าจะไปหานิลุยน้ำนิลุยก็เลยว่านั่งจะไปธุระเลยไปธุระมุกดาหารน้ำก็เลยบ่ได้ไปหาก็เลยมาสองคนนะคะพูดมาด้านหน้ากำลังขี่น้ำกล ไปน้ำเนจ้ามาพี่เจนมา
สวัสดีครับ
วันนี้สวยมากๆเลยขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะน้องยาวคนสวยน้องโอ๊ตด้วย FC สิงคโปร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดี FC ทั้ง161ท่านจ้า
หน้าเขาก็เหลี่ยมมองมองหมดเลย
แม่นแล้วเจ้าของมาท่าแป้งเนาะ
ไม่ค่อยได้แปลงท่าละครีมนะ
โอ้ยท่าพี่คิมแล้วก็ต้องท่าแป้งตัวอีพอข่อย สวัสดีจ้าสวัสดี FC ทุกท่านนะคะพูดแล้วผู้ใดมาน้ำกรดโอ้ยบ่เห็น มื้อนี้สาวพรบ่มาสาวพรเป็นอย่างคือบ่มาบ่นี่ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดี FC ทั้ง183ท่านนะจ๊ะ
ว้าวสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้หนาสวยที่เอาเลยเอาเลย
อ๋อ กับปกติมันกับปกติได้ละพ่อนะพ่อนะ
ท่าแปลงกี่ดอก ท่าแปลงกี่ดอกวะ
กนาสดแต่ได้ปานว่าเพิ่นแต่งหน้าจักเทื่อ ช่างผมโดยเจ๊เพนนะคะมีอาบานอนนา สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทั้ง197ท่านนะคะเดี๋ยวเราจะไลฟ์จนกว่าเขาจะไลฟ์จนกว่าจะฮอดบ้านปรเมศนะพี่น้องเดี๋ยวเขาจะพาไปเบิ่งบรรยากาศภายในงานนำ
จ้า
กำลังเบิ่งคลิปไอ้หนุ่มไลฟ์โอ๊ตเยา แจ้งเตือนโอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
สวัสดีคนดูทั้ง196ท่านนะจ๊ะ ได้ยังกินง่ายพี่น้องยังไม่ได้กินข้าวเลยได้นี่ไปงานไหนคะอ๋อจะไปร่วมงาน ขึ้นบ้านใหม่บอก
คือแม่ปรเมศ
ขึ้นบ้านใหม่ปรเมศนะคะช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์มีคนติดตามไปอยู่บอนั่งกบไปน้ำบอ
ช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์ ก็ไปก็ไป นี่ลุยครับ
ไปค่ะพี่เจนนะต้อมเป็นคนขับรถนะต้อมขับรถไห่นี่ลุยแล้วก็ น้องกบเมลี่แล้วก็ นูซี่กับตัวเล็กนะคะเพื่อนจะพากันเลยไปเฮ็ดธุระมุกดาหารน้ำก็เลยบ่ได้ไปขั้นเดียวกันตอนแรกนั่งบอกมาขึ้นนั่งมาให้ย่อไปหับ รถ โอ๊ตก็เลยออกไปหับพ่อออกไปหับแล้วนั่งมาเพราะเป็นอย่างเดียวไปเอง น่ารักจ้าน้องทั้งสองขอบคุณค่ะขอบคุณสวัสดีน้อง พี่โอ๊ตพี่เยาข้าวต้มกุ้งค่ะเช้านี่น้องเยาคนสวยอ๋อวิตาแซ่บเทียข้าวต้มกุ้ง
โอ้ยพี่น้องสมมติโอ้ยยังไม่กิน
สวยค่ะน้องยาวเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หิวเลย หิวหิว
ไปไหนกันเหรอคะพี่ยาวคนสวยอ๋อ ตอนนี้กำลังเดินทางไปบ้านตาดบกไปบ้านเพื่อนปรเมศนะคะ ช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์เป็นหมู่กันสมัย เรียนแล้วพี่น้อง
จ้าใช่ครับผม
เราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะคะแต่ก่อนหน้าก็เป็นกระเทยหัวปูแบบนี้แหละ
โอ้บาปนั่งมันสิบ่จริงเนี่ย
วันนี้พี่ยาวสวยจ้าขอบคุณค่ะไปไหนจ้าแม่ยาวไปบ้านปรเมศค่ะไปบ้านเพื่อนปรเมศไป งานขืนบ้านไม้นางนะคะแต่ว่างานเขาเริ่ม4 โมงพอดีเขาเริ่มแล้วล่ะคือป่านนี้ พอดีเข้าไปฮอดสิได้ไปกินเขาว่าจะ
เออเขาไปกินข้าวแล้วครับ
สวัสดี FC ทั้ง242ท่านจ้า คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะจ๊ะพี่น้อง สำหรับคนที่สั่งอันก๋วยจั๊บราคาขนมจีนน้ำยาเนาะรอบจัดโปรวันเกิดเสียต้อมส่งไปหมดแล้วนะคะทุกออเดอร์เดี๋ยวรอรับได้เลยพี่น้อง
วันนี้มีโปรอยู่นะวันเนี้ย
แต่ว่ารอบเมื่อวานนี่ที่นี่ลุยจัดโปรนะคือเรายังไม่ได้ส่งนะคะเดี๋ยวกลับมาจากบ้านปรเมศก่อนค่อยสิแพ็คส่ง
จ้า
ไลฟ์สดตอนน้องๆร้องเพลงด้วยนะคะพี่เยา
ได้ครับได้แล้วอะไร
มีร้องเพลงด้วยเหรอคะ
ไม่แน่นะไม่แน่อาจจะ
มีร้องเพลงด้วยเหรอพ่อ
ไม่แน่เหมือนกัน
จ้าจ้าเดี๋ยวย่าจะไล่ให้เบิงนะคะเดี๋ยวไปถึงงานถ้าไม่มีคนไลฟ์เดี๋ยวโอ๊ตเยาจะไลฟ์ให้ดูนะคะ
อาจจะมีมั้งโมโหกัน เช็คเสียงเช็คซาวในเครื่องเจ้าไร
พี่น้อง เครื่องข่อยมันอันเป็นหยังบอภาพเสียงชัดบอค่ะ ภาพเสียงชัดไหมคะขอคอมเมนต์หน่อยค่ะ เพราะว่าเครื่องย่อเครื่องนี่ไม่มีปัญหาบ่อยแฮงบางที่ไล่ไปโดนๆสิ เสียงหายแหม
12จังไหนยังสู่11บ่ได้
12ยังไงคือขี่ไล่แท้
สู่11บ่ได้ไหม
สู่เครื่องของโอดไปได้เดี๋ยวของโอด12 11น่ะบ่เป็นหยังจักเทื่อแต่ว่าของย่อเครื่องนี่น่ะมีปัญหาดูแฮงไล่ไปอยู่ดีๆเสียงหายไล่ไปอยู่ดีเครื่องฮ้อน มันดับไปเอาเองตัดไปเอาเองสินะเมื่อวานน่ะไล่ตอนไม่กิ่งไว้จันน่ะไล่อยู่ดีๆคือ
ตัดไปเลย
เครื่องร้อนเกินไปว่าซั่น iPhone เครื่องร้อนนี่มันก็ตัดไปเลย
อุณหภูมิขึ้น
อุณหภูมิขึ้นมามันฮ้อนแฮงมันก็ตัดไปเลยไลฟ์สดอยู่ดีๆนายเซ้งถือปองลายดีๆมันอยากได้ไหมว่าจาก ชัดค่ะน้องยาวโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่ยุ้ยไม่มากับพี่ยาวด้วยเหรอคะ
ไม่รีบไปกับกบไปกับกบ
นี่ลุยไปกับน้องเมลีไปกับเสียต้อมนะคะเสียต้อมขับรถให้ตอนแรกนะ ตอนแรกเพิ่นว่าให้เย่าไปฮับนั่นล่ะเพราะว่าเมื่อวานนี่นะต้อมเราไปงานขาวดำอยู่เรณูนครเนาะย่านแล้วกลับมาย่านแล้วเมื่อยตอนแรกว่าให้เย่าไปฮับโอดออกไปฮับแล้วมื้อเช้านี้เดี๋ยวนั่งพอดีนั่งมิถุราน่าจะไปมุกดาหารน่าก็เลยมาเดี๋ยวจะไปเองก็นะต้อมแม่ปอมีงานอะไรเหรอคะอ๋อปอละเมียดเพิ่น จัดงานขึ้นบ้านใหม่ค่ะชัดเจนค่ะน้องยาวสวยค่ะขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้ไปไหนไหมล่ะ
ทำไมล่ะ
ไปถ้า4 โมงแรงไปอยากไปไหวพระศรีสัตตนคราช
เดี๋ยวฉันเจหญิงเนาะ
เออ
ไม่สิไปมานี่ก็ได้
ไปยังมาแรงนะจะงามนะ
ตอนแรกชัดจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี FC ทั้ง287ท่านนะคะเดี๋ยวเราจะพูดคุยกันจนกว่าจะฮอดบ้านปรเมศ
ว้าว ไปทางไหนดิเฮ้ยไปที่ไหน
ตรงไปตรงไปทางมันน้องเรื่องข้ามมันเมีย
มึงว่าไปทางไหนวะ
มันเครื่องสารเมียเดี๋ยวเข้าไปเกี่ยวคอแล้วนะก็เข้าไปฮอด ก่อนจะฮอดแยกไฟแดงมันจะมีเลี้ยวซ้ายแมันบ่ถ้าเข้าไปจาก เพราะถ้าเข้าไปเข้ายูเทิร์นมากลับมาเข้าก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปก็ตรงไปเลยโอ้ยบ้านเข้าไปงานแตงโมข่อยนะเมีย
จำบ่ได้เลย
สมัยเจ้ามาจีบข่อยนะเนี่ย ค้างจ้าอ๋อคือวางสั่นบาท
อ๋อทาง ไปทางบ้านหมูเจ้ามา
พี่ยาวสวยขอบคุณค่ะก็บ้านเดียวกันละล้านบ้านนั่นละบ้านเดียวกัน
เออโอเคโอเคแสดงว่าไปทางชุมเมก
ข้างบอพี่น้องเพิ่นมาข้างว่าสั่น
เน็ต
เน็ตค้างหรือเปล่าคะ
เน็ตครับเอา
พี่ยาวสวยขอบคุณค่ะสวัสดี FC ทั้ง315ท่านนะคะลุงโยแต่งตัว ลุงโยแต่งตัวสวยจังเลยไปเที่ยวไหนจ้าสวัสดีจ้าพี่ยาวสวัสดีค่ะ iPhone ตั้งแต่คนผลิตเขา ตายมีปัญหาบ่อยค่ะแม่นบอพี่น้องเอาเขาเป็นคนผลิตใหม่เหรอ
แม่แม่นแม่
คนผลิตเก่า
เอาก็ ไอ้ ตั้งแต่นี่ตายไหมอัน อะไรนะมันชื่ออะไรนะจำไม่ได้ชื่อนั่นน่ะ
แมนบอพี่น้อง
สตีฟจ็อบแต่ได้สตีฟจ็อบตายก็คือมีไอโฟนออกมาออกคู่ปีคู่ปี ถ้าตอนนี้สตีฟจ็อบมันอยู่นะไอโฟนได้อยู่ประมาณไอโฟน 7 ไอโฟน 8นี่แหละ
ไม่ค้างนะคะ น้องยาวเป็นบางทีมันอาจจะเป็นน้ำเน็ตแค่จอเนาะบางเที่ยทางห้องไฟค้างรบกวนออกละเขาไม่นะพี่เนาะป้าสวัสดีคนดู 410 ท่านจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณFC ทั้ง 428 ท่านนะคะ ที่เสียสละเวลามีค่ะมาเบิ่งขวบเฮานะพี่น้องเนาะพี่ยาวไปไหนคะ
อุ้ยเมลี่เมลี่
โอ้ย เห็นโกก็สิไปว่าน้องเมียหลีหาบอกให้น้องไปทัวร์อ๋อ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปบ้านปรเมศค่ะ ไปงาน ขึ้นบ้านใหม่บ้านเพื่อนปอนะคะ งานเขาเจ้าน่าจะเริ่มอยู่แล้วเพราะว่าในช่วงมันเริ่ม สวยๆหล่อๆขอบคุณค่ะ เพราะว่าในช่วง มันเริ่ม4 โมงเนาะตอนนี้4 โมงกว่าแล้ว
อ่า
สวัสดีจ้าพี่ยาวสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทั้ง 464 ท่านนะคะ ไปอย่างจ้าพี่เยาอ๋อ วันนี้เรากำลังจะไปงาน ขึ้นบ้านใหม่แม่ปรเมศสวัสดีค่ะ ไปไหนกันคะเดินทางโชคดีและปลอดภัยนะคะ จากคนกันทลาลมอ๋อขอบคุณค่ะ สำหรับผู้ใดที่กำลังเดินทางอยู่ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกคนนะคะ ไม่ค้างค่ะสัน ทางที่ มันกรอบเปลี่ยนน้ำขืนจ่าพี่เย่าแมนบอยพี่น้อง
ทีมชาติไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหนคะไม่ค้างค่ะบ่ได้ไปเที่ยวพี่น้อง โซเฟอร์นะคะ ไม่ค้างไม่ค้างว่าสัตว์
สวัสดีคุณดูเท่าไหร่ละ
คนดูทั้ง 516 ท่านจ้า
สวัสดีครับ
ว้าว
ไหวพอ
น่ารักมากเลยนะจ๊ะ FC ทุกท่านน่ารักมาก แชร์ให้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆแชร์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ พี่ยาวสวยจังเลยไปไหนคะ ไปบ้านปอละเมศพี่น้องไปคืนบ้านใหม่ปอละเมศนะคะ นี่ปอละเมศทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะ เดี๋ยวยาจะไล่จนกว่าไปหอนหนางานนี่เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศหน้างานกัน 506 คนแล้วล่ะเจ๊อุ้ยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไหลยาวเลยแหละ ไหลยาวเลย
เดี๋ยวเราจะไล่ยาจนกว่า ไปเบิ่งบรรยากาศอยู่บ้านปรเมศนั่นพี่เยาสวยมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ500กว่าแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลย FC ทั้ง 500 กว่าท่านนะจ๊ะ ขอบคุณมากเลย เวลาเท่าไหร่ส่วนเรามีคนมาเบิงมีคนมาคอมเมนต์มีความรู้สึกดีได้พี่น้อง
เออดีใจเนาะ เหมือนเราได้คุยกันอ่ะ
เนี่ยมีความรู้สึกดีแบบว่า เหมือนเราได้นั่งคุยกันแบบนั่งคุยกันแบบหลายๆคนเสียน้องมาร์กน้องมากกี้ไม่ไปหรอคะอ๋อมาร์กี้ไปโรงเรียนค่ะ
โรงเรียนค่ะ
เปิดเทอมแล้วพี่น้องแชร์ให้แล้วนะน้องยาวขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆแชร์ทุกๆคอมเมนต์ด้วย เวลาไลฟ์สดแล้วมีคอมเมนต์เยอะๆน่ะ ดีรู้สึกดีมากเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ผู้รับเหมาตัดผมหล่อจังเลย
ตัดกันไม่น้องไม่มีเวลาไปตัดเลยผมคือผมเมื่อย
อยากได้เย่วก็จะไปซื้อเย่วมาเซ็ตผมอยู่ตัวพี่น้องสวยมากเลยจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่เขาปลื้มทรงผมเลย
เดี๋ยว เรามารอชมบรรยากาศอยู่บ้านปรเมศกันนะคะเดี๋ยวตอนนี้เดินทางอยู่กำลังหอดนะคะลูกๆพี่ยาวไม่มาด้วยหรอคะเด็กๆไปโรงเรียนหมดเลยค่ะ เด็กๆเปิดเทอมแล้วพี่น้องไปโรงเรียนกันหมดทุกคนเลยนะจ๊ะ
จากนี้ไม่เป็นเปิดเทอมปิดเทอมดอกมันมั่วไปเพราะว่าจังไรกับปิดมันโควิดมันหลาย
สวยเลยพี่ยาวขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะจ๊ะวันนี้สาวพรมาได้สาวพรเป็นอย่างที่มาวันนี้ให้แต่บาวแมกมาสาวพรเพิ่นมาแม่เบิ่งรถเด้
เห็นแต่บ้าแมวมากวะ แม่ไหน
อย่ายบางหันเนี่ย เราก็สิขามเราอย่าเราขามทางมาเนาะ
โอ้โห
แม่ยุ้ยไปยังคะอ๋อโทรหานั่งอยู่เมื่อกี้นางกำลังออกมานะคะแต่งตัวเพิ่งเสร็จตอนแรกว่าให้ย่อไปรับ
น้ำกดออกมาน้ำกด
โอ๊ตก็เลยออกไปหาไปที่นี่นางมีธุระจะไปเฮ็ดธุระต่ออยู่มุกดาหารก็เลย ให้มาน้ำกันนั่งก็เลยเอารถมาอีกนะคะ เรามากับทีมงาน บ่าวนอนนาเอารถบ่าวนอนนาไปใส่หรือว่าเห็น
นำมา
ไม่อยู่บอก
น้ำกดมา
สวัสดี FC ทั้ง 574 ท่านนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศอยู่บ้านปรเมศกันนะคะว่าแขกเหลือไปเยอะไหมนะคะ
สมัยเรียนนั่งซื้อบิทนี่นั่งว่าบิทนี่ ชื่อนางชื่อบิทนี่
สมัยเรียนพร้อมกันในพี่น้องเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะคะ
สมัยนั้นคือบิทนี่กำลังดังนะเพลงบิทนี่กำลังดังนะบิทนี่กำลังเข้ามาในเมืองไทยกำลังดัง
นางสวยนะสมัยเรียนน่ะนางก็เป็นคนแบบนี้แหละนิสัยนางเป็นแบบไหนตอนนี้นางก็ยังเหมือนเดิม เหมือนเดิมตั้งแต่สมัยเรียนแล้วค่ะอุ้ยพ่อคนดู600แล้วขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณคนดูทั้ง637ท่านนะคะ ใครที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆปังๆต้อนรับปีใหม่ปี65ปีเสือนะคะขอให้ทุกคนแบบว่ากิจการ
อ๋อใกล้ที่ฮอดเลขออกตัวนี้
รุ่งเรื่องแบบว่า อย่างก้าวไปเหมือนเสือสง่างามมาสินะพี่น้อง
บอกพี่น้องนะอีหยัง
น่ารักทั้งคู่ค่ะขอบคุณค่ะ
ขูดขาเจ้าออกมานั่นมันเป็นห้อยขีด
หมู่บ้านบ่
เออเป็นห้อยขีดเป็นเลขออกมาน่ะ
พี่น้องหมู่บ้านข่อยเห็นอัน อีหยังล่ะมันขูดขาตอนแรกใส่ส่งขาหญ้ามันเปลี่ยนมาใส่ส่งขาสันประเดชท่าขี้แม่เราไปย่างถืออีหยังล่ะมันก็มีห้อยขีดขีดขวนๆเป็น146แม่พี่น้อง
ใส่ถุงสั่นนะ
ผู้ใดบ่เชื่อก็บ่ต้องซื้อแต่ว่า เดี๋ยวย่าจะขนาดย่าบ่เคยซื้อลอตเตอรี่ย่าก็สิลองซื้อเบิ่งอยู่ดอก146นะคะทุกคน
เอาอะไรวะ
ย่าเห็นอยู่ขาย่า146ชัดชัดชัดอีหลีเด้เป็นเลข1เป็นเลข4เป็นเลข6เลยอันนี้ไม่ได้ใบ้หวยนะแต่ว่าเล่าสู่กันฟังแต่ว่าใครอยากเสี่ยงโชคก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะคะ
นี่ผู้ที่เสียงก้อนโมนี่นั่งอยู่ข้างเดียวนี่
คนนี้เหรอ
หอยชื่อแท้ร้อยคูณร้อย
โอ้ยพ่อ คือสิซื้อหลายเดี๋ยวมาทำไม่มาถือไปใส่น้อเหมือนนี่โอ้ยคนดู710คนแล้วขอบคุณมากๆนะคะ
ครับผมครับ
กำลังจะเดินทางไปบ้านปรเมศพี่น้องไปงานขึ้นบ้านใหม่นางทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะคะ สวยหล่อทั้งคู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวยค่ะ สวยค่ะ สวยมากเลยพี่ยาว FC นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่โอ๊ตพี่ยาวน่าจะลองร้องเพลงคู่ด้วยกันนะคะ โอ๊ยบ่คือดอกพี่น้องที่ตอนเข้าเจ้าผู้ฟังเข้าเจ้า
เศร้าสาเลวตาอย่าลอง
โอ้
เศร้าสาเลวตาอย่าลองเนี่ย
ไม่คือหรอกไม่คือ ให้เต้นนะคืออยู่แต่ให้ร้องอะไม่คือหรอกทุกคน สงสารคนฟังเดี๋ยวหูเขาเจ้าจะแบบว่าขี่หูเต้น จ้าพี่จะสื่อจ้าชอบค่ะว่าสัน คุณสุรัตนา อันนี้คือเราสู้กันฟังเด้อพี่น้องก็อย่าเสี่ยงโชคหลายเด้อเพื่อมันบ่หมาน
มาดาเจ๊ยาวเลยดิ
เลขเดียวก็ทะเบียนรถเลยค่ะ แม่นบอพี่น้อง146ชัดชัดชัดอีหลี
ของเรา 163เราเรียกเป็นรถเท่า
ยอดถ่ายรูปไว้แบบชัดเลยเด้จะ700แล้ว อุ้ยขอบคุณค่ะ ชอบครอบครัวอบอุ่นดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อุ้ยพ่อ700กว่าแล้ว
ขอบคุณครับผม
FC น่ารักมากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณ FC ทั้ง706ท่านนะคะ ใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะฮอดแล้วทุกคน เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันจนก็จะฮอดงานขึ้นบ้านใหม่แม่ปอละเมียดแม่ปอเลี้ยงเพลเหรอน้องเยา บอเด้ค่ะ อยู่ในการคือจังหวะ
5 โมงบอกเป็นเรียกเพลงได้เหรอแม่นอยู่บ่
งาน บองานเริ่ม4 โมง 5 โมงเชิญรับประทานอาหารวางสิเด้อล่ะพี่น้อง
เอากระเพนละน้ำมันอาหารกันไร
แม่นบอ ชอบดูพี่ยาวพี่โอ๊ตพูดเพราะน่ารักขอบคุณค่ะ
เลี้ยงผ้าละ เพราะว่านั่งท่ารูปลงไอ้นี่อยู่นั่งเลี้ยงเพนละ
แม่นบอ
แม่น
สวัสดีค่ะคนสวย สวัสดีค่ะ คนสวยเช่นกันนะคะ คนดู757แล้วอุ้ยดีใจมากเลย เลขอะไรคะพี่ยาวมาไม่ทัน เลข146ค่ะย่าทายไว้อยู่แต่ว่ามันอยู่ในเครื่องนี่แหละเครื่องที่ย่ากำลังไลฟ์สดนี่เดี๋ยวย่าเสียวไปลงหน้าเพจให้เบิ่งชัดอีหลีเด้พี่น้อง มันเป็นแบบว่าเลข1เลข4เลข6แบบ
เป็นห้อยขีดนะห้อยไม่ขีด
แบบชัดแห้งแหมมัน เป็นห้อยไม้ขีดข่วนเนี่ยแต่ว่ามันก็ชัดแต่เนาะ
ให้พี่น้องคิดเอาว่าคือจังคนผิวแตกแบบอย่างยังมาขีดไม่มาขีดทีนะ
แม่นค่ะ หมายถึงขาน่ะบ่ได้ทาครีมเลยแบบผิวแห้งแห้งย่าเป็นคนผิวแห้งแต่เก่าอยู่แล้วแล้วที่นี่บ่ฮู้อีหยังมาขีดข่วนค่ะพี่ยาวสวยมากค่ะขอบคุณค่ะเลขตรงกันจ้าแน่แม่นบ่พี่น้องเอาไปเสี่ยงดวงนะคะขอให้ทุกคนโชคดี
เขาซื้อแท้ละเขาซื้อแท้ละร้อยคูณร้อยแท้ละ
คอยก็ ขนาดคอยบ่ซื้อเลขจักเทื่อข่อยก็สิลองเสี่ยงดวงไว้อยู่พี่น้องเพื่อแบบว่ามันหมานต้อนรับปี65เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีคนดูทั้ง787คนนะคะว้าวดีใจที่สุดเลย เวลาไลฟ์สดมีคนดูแล้วก็คอมเมนต์เยอะๆคือมีความสุขมากเลยนะคะอุ้ยพ่อ800คนแล้ว
คุณสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับผมนะ
อุ้ย FC น่ารักมากเลยนะคะสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะคะ146นะคะทุกคนอย่าลืมอย่าลืม
เดี๋ยวว่าทุกคนคอยบ่ลืมเลยละคอยโทรไปซื้อได้ละนี่
ทุกคนอย่าลืมเอาไปเสี่ยงโชคกันนะคะแต่ว่า
ร้อยคูณร้อย
ไม่ต้องซื้อเยอะนะคะก็
คอยซื้อได้บนบ่
ซื้อพ่อหอมปากหอมคอพ่อได้รุ่นเนาะพี่น้องเนาะครอบครัวอบอุ่นจ้าหนูยาวขอบคุณค่ะมาบ่ท่านใจหยังกันนอมาสัตว์อ๋อหมู่ว่านนี่
ร้อยคูณร้อย
หมู่บ้านนี่นอนเบิ่งทีวีอยู่บ่ฮู้ว่าอีหยังมันมาขูดขาพี่น้องมันเป็นเลข1เลข4เลข6แบบชัดมากเลยนะคะ
ต่อเลย
ชัด ชัดแห้ง146แบบชัดเลยพี่น้องพี่เย้ารถพี่เย้าใส่ยี่ห้อหยังจ้า
HRVIS ครับ
สวยคันนี้เหรอคะคันนี้ HRV ค่ะ
HRVIS Honda HRV
คันนี้ HRV
รุ่น IS นะ
รุ่น RS ค่ะรุ่น RS มันจะมีซันรูฟด้วยแล้วก็จะมีเบาะหนังสีแดงนะคะรับชมจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
มีสรุปไปไหน
พ่อ
พอใจละ
ใส่ละ
เอ้ยบีบบ่
บ้านตาดบก ข่อยคือลืมแล้ว
เอาชิบหายแล้วงานเขาแล้ว
คุณโอ๊ตคุณยาวพูดเพราะน่ารักขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเด้อพี่น้องไปหา
อันนี้ไงโรงเรียนบ้าน
อันนี้บ้านขึ้นชาติ
โอ้เลยขึ้นศาสตร์ไปเนี่ย
เลื่อนไปอีกติดตามพี่ยาว
นี่เดี๋ยวขึ้นศาสตร์ตัดบกเลยพี่
กับพี่โอ๊ตตลอดจ้ารักครอบครัวนี้จ้าขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวกำลังจะถึงบ้านปรเมศแล้วเดี๋ยว เราไปดูบรรยากาศด้วยกันว่า มีแขกมาเยอะไหมนะทุกคนเนาะ แม่นบ่ล่ะพ่อ
แม่นเอาว่าถ้ามันมูจอกมาทางปีแล้ว
พ่ออย่าขี่เร็วเด้อเดี๋ยวห้องลง เรื่องนี้วัฒนาเนี่ยมั้ง สวัสดี FC ทั้ง 665ท่านไปงานแม่ปอแมนบอจ้าแมนแมนค่ะตอนนี้กำลังไปงานแม่ปอ
มันก็
แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ฮู้ว่า รถนั่งอันโอ้บ้านนั่งจะอยู่ไสเดี๋ยวมันเคยไปจักเทื่อ
โอ้มันถมยังบ่ฮอดอีกตั้งหาก ห่วย มันแม่นบ่ได้มาทางนี้
บ่แม่นมันอยู่นำกันบ่
บ่จากเฮือน
<laughs> สวัสดีครับไปใส่กันเนาะไปบ้านปรเมศค่ะบ้านไร่คุณนาย
มองเขามาส่งเขาเนี่ย
เอาวังนี้มันมาเข้ามาส่งเขาไปทางไหนหรอเพื่อน
ใช่
เพื่อนปรอ เพื่อนปรอว่าแม่นมันไก่มาหรอบ่พ่อ
เคยเบิ่งบ้านตัดบ่
เขาคือสิเรียนหนังสือนำกันซะแล้วว่างั้น
ฮะ
ว่างั้นมันป่ายโรงเรียนไม่อยู่นำกันดิ
เออ
สวัสดีค่ะคนสวยชอบครอบครัวน้องเยาทุกคนเลยจ้ะแม่แพรไปน้ำบอ น่าจะมาอยู่ค่ะหรือบ่แน่ใจเพราะว่าเพิ่นซ้อมเด้อเมื่อคืนนี้
สายเรา
สาธุน้ำจ้าจะคือน้ำจ้าน้องเยาโทรหานี่ด้วยดู
อืม
เดี๋ยวเด้อทุกคนหาบ้านปรเมศบ่เห็น มาโทรหาอยู่ดู นี่ด้วยยืดใส่ละมัน เดี๋ยวเด้อทุกคน โทรหานี่นุยก่อน มาว่าเถอะ
ฮัลโหล
เอาฮัลโหลแอนฮัลโหลบันนั้นขึ้นศาสตร์มาแล้วบานตรงไปใส่
บันคึมศาสตร์แล้วกับบ้านตาดโบกโลดบ่แม่นบ่
มันก็ว่ามีซื้อบ้านซะนะ เขาขี่มาจนหอดอัน
เลยรถเรื่องสอนขับรถ
บ้านไร่คุณยายล่ะ เขาไกลแล้วแม่นบ่
บ้าน บ้านไรคุณยายใสมันมีซื้อบ้าน
นี่
แสดงว่าบอลหอดบอลหอดบอลหอด
มันมีซื้อบ้านอยู่แม่นบ่
ถามคนดีล่ะ
ก่อนสิเข้าบ้านนั่น
ตาดบกอยู่ใสวะ
โอ๊ยโจเจ้าสิกวนโลกเฮ็ดหยังคันบ่ควบมือเขาเจ้าไม่สิโจ เออกายแล้วเนาะสิ เออเอื้อยกายบ้านไร่คุณยายมาแล้ว บ้านไร่คุณนายนั่นกายมาแล้ว
ตรงไปอีกกันปะ
ตรงไปอีกแม่นบ่
คือบ่ราคายก่อนมันส่งพิกัดให้บ้านมันบ่ได้ติดทางเด้มันต้องเลี้ยวไป
โอ
หมู่บ้านมันน่ะติดทางอยู่แต่ว่าเฮียนมันบ่ติดทาง
้
อ๋อ
อ๋อเออเดี๋ยวทักหามันซะนะ
โทรหาปอยอ่ะ
เออหาบ้านบ่เห็นพี่น้องน้องยาวสวยจ้าขอบคุณค่ะเดี๋ยวนะคะทุกคน
ไม่รอดหรอปะ มันรู้อะไรอ่ะ
ขอโทษด้วยที่ยังไม่ได้พูดด้วยนะคะเดี๋ยวทักหาปอละเมียดก่อนอ๋อ โทรหานาง
ธนะเนี่ยเนาะ
ไปใส่กันเนาะจ้า ไปอันบ้านแม่ปอ บ้านเพื่อนปอพี่น้องแต่ว่าหาบ้านนางบ่ทันได้เห็นอยู่นี่ พี่ทำงานก่อนน้องยาวน้องโอ๊ตขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาดูเรา
ชื่อว่าไงล่ะ ธนะอย่างวะ
ธนาโชติ ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะคะว่าเป็นอย่างพี่น้องผู้ใดค่าอยากเหตุการณ์เห็นงานกับ นั่นเด็ดบรรตัดบกหอดแล้วแต่ว่าบ้านนั่งอยู่ใส ต้องหาก่อน
โทรเลย
เออโทรหานางเลย
เอาคือบ่ขึ้นให้โทร
อย่าพาหลงเด้อว่าสันเจเว่นว่า บ่หลงบ่หลงแต่ว่าอันหาบ้านนางว่าหันเห็นเที่ยวนี้ นี่ลุยว่าบ้านนางน่ะมันบ่ติดถนนมันขี่เข้าไปอีกบ่ฮู้ว่ามันอยู่ทางใด ใกล้ถึงยังคะอ๋อจะถึงแล้วค่ะนี่ถึงบ้านตาดบนแล้ว กำลังหาบ้านปรเมศอยู่ตอนนี้ ตัวใดจ้าน้องเย้าฟังบ่ท่านจ้า
146
146นะคะทุกคน146ค่ะ146นะคะถึงบ้านปรเมศแล้วพี่น้องเดี๋ยวแต่ว่าหาบ้านนั่งอยู่
โอ้ยมันมีสามจีไป
ถึงหมู่บ้านนั่งแล้วนั่นบอกรถแล้วหลายนะบอกพอ
เออเห็นปะ
อ่ะเลี้ยว
นี่วะ
เออ พอเห็นรถแล้วหลายมันตรงเมียนแน่นอนเลย จะถึงแล้วค่ะนี่เห็นแล้วเห็นรถแล้วหลายแล้วอาจจะถึงแล้ว สวัสดี FC ทั้ง633ท่านนะจ๊ะถึงสมัยพี่ยาวทำคลิปใหม่ๆตอนนี้พูดเก่งมากจะติดตามตลอดนะคะขอบคุณค่ะ
มันจะว่าบอกว่าสักกี่
แม่นบอกพี่น้องสมัยเฮ็ดคลิปใหม่ๆจะสิบอกอีหยังจะสิคุยอีหยัง
วันซุมื้อนี่คอยบอกเป็นเลยบัดนี้เมียบอกเป็นไร
แต่ว่าตอนนี้คือ ดีใจแห้งเวลา FC เว้านำแล้วก็เอารถก็ใช่อยู่นะรถก็เยอะอยู่แต่ว่าไหนล่ะบ้านแม่ปออยู่ไหนล่ะ
แม่บัดเนี่ยแม่บัดเนี่ย นี่ เขาขาวคนนี้
อ๋อนั่นเดเห็นแล้วเขาก็สิจอดรถหนีหรือเปล่า ถึงแล้วทุกคนเอามีเวทีนำบ่
จอดใช้ห้องจอดข้างหน่อยอยู่ปะ
แอบหนีก็ได้มั้ง รถเขาเจ้าคือสิว่ามาดอก รถบานาน่าแล้วให้เราเข้าไปข้างในรถ เขาแอบนี้ละ ถึงแล้วจ้าทุกคนเดี๋ยวจะพาไป ชมภายในงานกันนะจ๊ะเดี๋ยว ตอนนี้ไปดูก่อนว่าเขามีอะไรกินคือหิวข้าวมากเลย เอาพ่อ
พี่วันเสร็จ
จับให้แม่แม่จะสะพายกระเป๋า แม่จะเอา มาใส่ซองก่อน
กลางใส่ซองครับ
แพ้วเผาบ่หูว่าจะมาบอเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นซ้อมไลฟ์สดเด้ออาจ จะมาหรือบ่มาจังซี่นะแต่ว่างานสำคัญแบบนี้เพิ่นก็อาจจะมาอยู่แหละ แต่ว่ามัน
แม่เราอยู่ไหน
ไอ้นี่เนาะ
แม่เรา
นี่ไง
อยู่ไกลเลย
เดี๋ยวแม่จะ โอ้ยเสียงหยังมันเป็นเสียงสดเลย
ไม่จริงเหรอ
มันเป็นเสียงสดเลยมันดังแอดซื่อ เดี๋ยวแม่ขอ ทาครีมนะเด้อมาขนาดทาครีมเดี๋ยวเลขสิออกขาออกแขนอีก
ตั้งเงินเดือนเนาะโอ้ย
เออเงือที่หนีเด้พี่น้อง
ข่อยซื้ออยู่แล้วข่อยตัวลอยคุณลอยเราพี่น้องมาเชื่อ
มันเป็นตัวเลขแบบชัดเลยเด้ว่ามันเป็นแบบว่า ว่ามันเป็นเพราะล่างๆเนี่ยเห็นแบบชัดมากเลยนะทุกคนมันเห็นแบบว่า
ผมจะซื้อ100 คูณ 100เลยบอกตรง
ไม่ได้ซื้อหลายแต่พอหามันบ่ถึง
ฮะ
หามันบ่ถึง
นี่นะครับผมนี่นะครับนี่นะครับ ปรเมศ วันการแต่งงาน
เออเอากะ ตรีมแต่งงานเนาะบ้านนั้น ชุดเจ้าสาวเนาะ
จ้า
เขาก็ต้องทำเป็นตรีม
แต่งชุดสวยจ้าขอบคุณครับผมบ้านแม่ปออยู่หลังบ้านน้องวินเนอร์โอ้ครับผมขอบคุณครับพี่น้อง
นี่พี่น้องมาแล้วหอดแล้วหอดแล้ว
ไอ้วันขึ้นรอแถวมานี่โอ้ยขอบคุณครับผม
อย่าตัวเพิ่นมูเจ้านั่นน่ะไปหาตัวเพิ่น
รออยู่นี่แต่ผมมันนี่
ไปพอลงรถ
นะผมขออนุญาตใช้กล้องหลังนะครับ ไปกันครับ
ไปเรา เดินผ่านเลย เอาแมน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 ลืมแมน เปิดรถให้แม่หน่อย
เดี๋ยวถามคนนี้ยังไงก้อนเขาเลย
เอาเขาจอดไฟกินนั่นด้วย
มา <laughs>
ป้าป้า
ฮะ รถ
เอา
สวัสดีคุณรู้733ท่านนะครับ
เราเพิ่งจะตีแม่อยู่
ขอเบิ้งบ้านแม่ปอและจ่ากำลังไปหน่อยกำลังยังเข้าไป
กำลังถึงกำลังเดินเข้าไปค่ะทุกคน
ใช่ เดี๋ยวไปนี่เขาไป วัดไข่กับวัดเคยกัน
เอาวัดไข้ด้วยเหรอ
แม่นตัว ตรงวัดไข่ตัวเนาะ
กองกันค่ะ
ที่สาดเลย
จัก
ใส่ทานไหม
ไปทานไหมแล้ว
เปิดแล้วบ่
เปิดแล้ว
เอ้ามันก็บอก
นี่ปกติเลยพี่น้องเนอะ สวัสดีคนดู
เส้นซื้อเลยค่ะ
จอยเขียนให้เลย
ใส่ละฮึหน้าได้ละค่อย มันขึ้นค่อยค่อย มัน
เขียนแล้วจ้ะ
มันอยากได้ไหมล่ะ
สวยเจสวยจ้าเจท่านสวัสดีครับ สวัสดีคนอุบลคนอุบลด้วยนะครับผม คุณยาวสวยจังค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตื่นสวยป่ะพี่น้อง
เอาพี่สิเราบาปกัน
ไปดูบ้านปรเมศกันนะจ๊ะ
เอาพวกนั้นเด้
เนี่ย
เอาขึ้นมาผู้เดียว
โอ้บาวแม็ก
คือว่ามีครู
บาวแม็กขึ้นมาผู้เดียวเนาะบาวแม็ก
อยากเป็นคนโสดแท้
สาพรบาวแม็กแห่งฟังไทยพี่น้อง
เจ้าพ่อนบ่มานำ